สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอนในเสาร์มื้อวันที่ 24 เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2566 กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ จากแม่ศรีจันทร์นะคะเด้อคุณแม่โคราชได้ไปติดตามตัวเลขของแม่ศรีจันทร์ให้นะคะ จากสถิตินะคะที่เพื่อนคุณแม่โคราชเราได้จดไว้นะคะหนึ่งในอันดับที่top top มากๆเลยนะคะ ก็คือตัวเลขของแม่ศรีจันทร์เนี่ยนะคะ คือเราเข้ามาโดยตลอดนะคะเนาะเอามื้อนี้นะคะคุณแม่โคราชพร้อมกันกับเพื่อนของคุณแม่โคราชก็ได้ไปติดตามตัวเลขของแม่ศรีจันทร์ให้นะคะ ตัวเลขของแม่ศรีจันทร์สิได้มาเป็นตัวใดตัววงกลมสิเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่
สวัสดีจ้าลูก
ค่ะ วันนี้ก็มาติดตามแนวทางเหมือนเดิมค่ะ คุณแม่มีของใครในคลิปนี้คะ
ของแม่ศรีจันทร์ลูก
ค่ะ คุณแม่ได้ค่ะ
เลขเขาเคยเข้าอยู่ เลขเขาเข้าบ่อย
จ้ะ
จนเพื่อนแม่เอามาลงนี่คือให้เอามาลงนี่คือหมายความว่ามันก็จะซื้อตามอยู่
อืมจ้ะแม่
มันก็จะตามอยู่คือมันคัดมาให้เราแล้ว
จ้ะ
ไม่ได้ให้คัดเองคือว่ามันศึกษามาแล้วมันถึงคัดมาไง
จ้ะแม่ได้ค่ะ
ถ้าเราไปเลือกเอาเนี่ยตักเราจะเอาคนไหนถูกคนไหนนั่น
จ้ะแม่
มันไอ้นั่นมาให้เราแล้ว มันเค้นเน้นมาแล้วน่ะ
จ้ะแม่ได้ค่ะ
เราก็เป็นคนเขาหาให้เราก็ต้องลองตามเขาน่ะ
ค่ะแม่
ถ้ามันไม่เข้าซะหลายๆงวด มันก็คงไม่เอามาให้เราหรอก
จ้ะแม่ได้ค่ะ
มันคงเปลี่ยนใหม่คือกันมันเอามาไม่ใช่มาให้แต่เราอย่างเดียวมันเอามาซื้อด้วย
อ๋อค่ะ
นั่นแหละ แม่ถึงให้แอดเขาไปตามที่มันเขียนมาให้นี่แหละ
ได้ค่ะคุณแม่
จ้ะ
จ้ะแม่ศรีจันทร์งวดที่แล้วนี้เท่าไหร่ตัวไหนนะแม่
7 ไม่รู้เหมือนกันแต่มันว่าเข้าอยู่มันว่าอย่างนี้นะ
อืม จ้ะได้ค่ะ
มันเข้าแต่แม่ก็ไม่ได้ถามมันว่าเข้าตัวไหนตัวไหนมั่ง
อ๋อค่ะค่ะ
แต่มันบอกว่าเอาตามที่มันบอกนี่แหละมันว่าอย่างนี้
จ้ะ
ดูตาแนวตามที่บอกถ้ามันผิดงวดสองงวดมันก็ถอยเล่ามันไม่เอามาให้เราหรอก
อืม ค่ะแม่
คือการที่มันหามันเนี่ยมันคือซื้อเอง
ค่ะ
แต่เราขนพ่วงเอามาลงคลิปเฉย
ค่ะ
นั่นแหละ
จ้ะ
761
761ค่ะแม่
61
61ค่ะ
เน้น61บน
จ้า
แล้วก็91บนล่าง
บนล่าง91ค่ะ
88บน
88บนค่ะ
92บน
92บนค่ะ
98บนล่าง
98บนล่างค่ะ
95บนล่าง
95บนล่างค่ะ
นี่แหละก็มีแค่นี้แหละเลขแม่ศรีจันทร์น่ะ
อืมจ้ะแม่
ก่อนมันจะเข้ามันบอกเอาไปเถอะว่างั้น
จ้ะ ค่ะแม่
แม่ก็ว่าอุ๊ย เลขมันเข้าแม่นู่นนี่นั่นเอากูคำนวณคิดมาแล้ว
อืม
ว่าใครเข้าบ่อยใครเป็นตาเชื่อถือได้ก็เอาไปโกนว่างั้นเผื่อมันเข้า
ค่ะ
ไม่ใช่ว่างวดก่อนเข้างวดนี้ไม่เข้าก็ทิ้งงวดนี้ไม่เอา เผื่อมันเข้าอีกไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้
จ้ะ จ้ะแม่
นั่นแหละ มันก็เลยให้
อืม
ที่ลงมาให้เนี่ยก็เอาทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
หวยซองเนี่ยมันก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่มันบอก
จ้ะแม่
มันก็ไม่ได้มั่นใจแต่ว่าก็ลองดู แต่เผอิญมันก็ถูกคือว่าถ้าไม่ถูกมันก็ไม่ได้เสียเงินมันว่า
จ้ะ
ทีนี้มันก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่ไหนๆลอตเตอรี่มันก็ซื้ออยู่แล้ว ไม่ถูกรางวัลหนึ่งมันก็ถูกรางวัลหนึ่งมันว่าอย่างนี้นะ
จ้ะแม่
ถ้าดวงไม่ดีมันก็ไม่ถูกสักอัน
<laughs> ค่ะ
งวดนี้ดวงดีหมดถูกทั้งหมดเลย
ค่ะ
ถูกไม่ว่าจะตีมา7อะไร72ก็ถูก ตีมา78ก็ถูกตีมา
อืม
12ก็ถูก ตีไป18ก็ถูก
อันนี้หมายถึงว่าเพิ่นซื้อลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ ใช่ลอตเตอรี่แต่รางวัลที่5ได้แค่ชุดเดียวเอง
ค่ะ ชุดละกี่ใบคะแม่
ก็แค่6ใบ
ชุดละ6ใบรางวัลที่ห้า
ใช่แค่ได้ชุดเดียว
ค่ะ
จะได้ไปได้ทั้งรางวัลที่3ที่2เอ้ยที่3ที่4นั่นแหละ
อืม
รางวัลที่5ได้ใบเดียวแค่ได้ชุดเดียว6ใบแค่นั้นแหละ
ค่ะนอกนั้นก็เป็นรางวัลที่สามที่สี่
ใช่
แล้วก็มีไอ้เลขท้ายด้วยไหมแม่ไอ้เลขสองตัวล่างน่ะ
ก็มี
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้อยู่ในนี้
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ในเลขไอ้
หวยซอง
หวยซอง
โอ้อันนี้
มันไม่ได้อยู่เลย
กับ กำลังพูดถึงไอ้ตัวหวยซองงวดที่แล้วนะแม่เนาะ
ใช่ อันนี้เราให้ฟังว่ามัน
อืม
จะไปแน่ไปนอนเหรอเพราะว่างวดก่อนนู้นมันถูก
จ้ะ
เลขบนทั้ง3ตัวน่ะ
ค่ะ
งวดที่ไม่มีใครซื้อน่ะ
ไอ้605นั่นน่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ
แล้วพอมางวดนี้ปุ๊บงวดที่ผ่านมาเนี่ย
จ้ะ
ไม่ถูกเลยบนแตกไปออกบนลอตเตอรี่หมดเลย
ค่ะ
ไอ้หลัก109กับ1ก็ไปเข้าลอตเตอรี่คือกัน
จ้ะ
นั่นแหละเลขของ
อืม
แม่ศรีจันทร์มีแค่นี้เหรอลูก
จ้ะเอาเดี๋ยวหนูขอทวนตัวเลขก่อนนะคะแม่
จ้า
ตัวเลขของแม่ศรีจันทร์นะคะสำหรับชุดบนมี761 61 88กับ92นะคะ
จ้า
ก็เน้นอยู่ที่61ค่ะ
จ้า
ส่วนบนบวกล่างค่ะมี91 98 95ค่ะ
จ้า
อืมค่ะค่ะคุณแม่ตัวเลขตรงกันเนาะแม่เนาะ
จ้าตรงกันลูก
ค่ะคุณแม่ เพื่อนคุณแม่ อันนี้หรือยังเพื่อนเห็นตัวเลขของแม่ศรีจันทร์เพื่อนมีความคิดว่ายังไงเพื่อนชอบตัวไหนไหมแม่
ก็ไม่ได้ว่าชอบหรอกคือว่าเห็นว่าเคยไปติดตามเคยเอา ก็เอามาไว้ก่อนนะลูก
จ้ะ จ้ะแม่
ก็เอาไว้ก่อนก็ยังไม่ทันได้นั่นหรอก
ยังไม่วิเคราะห์ใช่ไหม
เลขซองก็ยังไม่ได้ตกลงไม่ได้วิเคราะห์วันสุดท้ายนู่นแหละ
อืม วันสุดท้ายเช้าตอนเช้าหวยออกเนาะแม่จ้ะ
ใช่ วิเคราะห์กลางคืนนั่นแหละ
ค่ะ
แบบที่แม่เคยเล่าให้ฟังอ่ะ
ค่ะแม่
ว่าจะซื้ออะไรอะไรมั่ง ขนาดเลขวิ่งก็ยังไม่ได้วิ่งกระทันหันเลย
อืมต้องคือรอวันนั้นวันเดียว
ใช่ก็ต้องรอดูก่อน
ค่ะแม่ได้ค่ะ
รอลุ้นดูก่อน
ค่ะคือว่าเพิ่นจะเอามาหลายๆเจ้าคือมาพิจารณามาวิเคราะห์เนาะแม่เนาะ
ใช่นั่นแหละจะมาวิเคราะห์ดูที่ว่าเอาที่ให้แอดไปน่ะคือว่ามันเลือกซื้อหมดเลย
ค่ะ จ้ะ
แต่ถ้าแอดเอาไม่ได้หมดตามที่มันก็ต้องมาเลือกวิเคราะห์เอาใหม่ว่าตัวไหนมันเหมือนกันตัวไหนนั่นนี่
จ้ะ
นั่นก็จะเอาแต่เดี๋ยวนี้มันก็เชิงหนักไปทางลอตเตอรี่
ค่ะ
แต่ลอตเตอรี่ไม่หมดพอแสนดอกแต่มันได้เยอะอยู่
ค่ะแม่ คือเต็มกระเป๋าเลยเนาะ
ใช่เต็มกระเป๋าแต่ไม่หมดเงินพอแสนดอกแต่มันก็ได้เงินเยอะอยู่
อืม ค่ะ
ยิ่งได้ส้มหล่นยิ่งเป็นล้าน
สู้โอ้ยแม่เอ้ย10 ใบนี่เป็นล้านเนาะแม่เนาะคือดวงของคนเนาะแม่
กันนั่นแหละ ใช่ จะไม่ใช่ดวงเมียแต่ดวงผัว
ดวงผัวใช่แต่ว่าเมียก็
อันนั้นแหละดวงผัว
เออดวงเมียก็ดีเหมือนกันนะแม่
แต่ผัวให้เมียเฉยๆของผัวก็เหมือนของเมียนั่นแหละ
อืมค่ะ จ้ะ
มันก็ยังบอกของผัวคือของเมียของเมียก็คือของเมียนั่นแหละ
<laughs> โอ้ยค่ะแม่
ก็มันพูดอย่างนั้นนะมันบอกแม่
อืม ค่ะ
ของผัวก็เหมือนของเมียนั่นแหละของเมียก็คือของเมียมันบอก
<laughs>
ไม่ใช่คือของผัวหรอก
ค่ะของเมียก็คือของเมีย
เอาแล้วเอาเลยใช่
จ้ะ อืม
อ้อยเข้าปากช้างแล้วไม่มีการคืนมัน
ค่ะแม่โอ้ย
จะเหลือแต่ละ
ค่ะ จ้ะแม่เอาวันนี้ของคุณแม่แม่ศรีจันทร์ก็มีเท่านี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
จ้ะจ้ะคุณแม่ขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่มากๆเลยให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะคะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยทั้งสองท่านนะคะ
จ้า
จ้ะขอบคุณสำหรับแนวทางดีๆนะคะคุณแม่
จ้าลูก
จ้าจ้าคุณแม่ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ
จ้าลูกโชคดีจ้า
ค่ะ ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ แนวทางตัวเลขจากแม่ศรีจันทร์นะคะ พี่น้องคะชุดบนนะคะ 761 61 88 กับ 92 นะคะชุดบนนี้แม่ศรีจันทร์แล้ววงกลมอยู่ที่ตัวเลข 61 ค่ะบัดนี้มาถึงตัวเลขบนบวกล่างแล้วพี่น้องเด้อคือสามารถซื้อบนก็ได้ซื้อล่างก็ได้นะคะ บนบวกล่าง 91 98 แล้วก็ 95เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกตัวค่ะ นำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากคุณแม่โคราชค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณเพื่อนของคุณแม่โคราชพร้อมนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาด กับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่ กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ